เสียงปืนเงียบลงแล้ว แต่ในใจของทหารแนวหน้าหลายพันนาย เสียงระเบิดยังคงก้องกังวานไม่จางหาย ภาพการสูญเสียและแรงกดดันตลอดแนวรบ ได้ทิ้งบาดแผลลึกที่ตามหลอกหลอน แม้จะกลับคืนสู่บ้านเกิด สิ่งที่เรียกว่า ภาวะเครียดหลังสงคราม หรือ PTSD จึงกลายเป็นโจทย์ใหญ่ที่สังคมต้องร่วมกันหาคำตอบ ทหารไม่ใช่เพียงนักรบ หากแต่เป็นมนุษย์ที่ต้องการการเยียวยาไม่ต่างจากผู้คนทั่วไป หลังจากผ่านความรุนแรงและความสูญเสีย พวกเขามักเผชิญความเครียด ซึมเศร้า และปัญหาการปรับตัวกับชีวิตพลเรือน บางคนหันไปพึ่งพาแอลกอฮอล์หรือสารเสพติด บางคนเกิดปัญหาครอบครัว และบางครั้งก็จบลงด้วยการสูญเสียที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น ท่ามกลางความเงียบสงัดหลังสงคราม แนวคิดการจัดตั้งศูนย์พักผ่อนหย่อนใจ และฟื้นฟูสำหรับทหารแนวหน้าจึงถือกำเนิดขึ้น ที่นี่ไม่ใช่ค่ายทหาร ไม่ใช่โรงพยาบาล แต่เป็นบ้านหลังที่สองที่ออกแบบมาเพื่อโอบรับหัวใจของผู้เสียสละ ภายในศูนย์แห่งนี้จะเต็มไปด้วยกิจกรรมที่ช่วยปลดล็อกความตึงเครียด ตั้งแต่ศิลปะบำบัดที่ให้ทหารได้ระบายความรู้สึกผ่านสีและภาพวาด ดนตรีบำบัดที่ใช้เสียงเพลงประคองอารมณ์ ไปจนถึงการทำสมาธิ และกีฬาที่ช่วยคืนสมดุลทั้งกายและใจ ทุกกิจกรรมล้วนออกแบบเพื่อสร้างพื้นที่ปลอดภัย ให้ทหารได้เรียนรู้ที่จะหายใจอย่างสงบอีกครั้ง ต่างประเทศเคยพิสูจน์แล้วว่าวิธีนี้ได้ผล สหรัฐอเมริกามี Veterans Wellness Center ที่เปิดให้ทหารผ่านศึกใช้บริการอย่างต่อเนื่อง ขณะที่อิสราเอลและเกาหลีใต้ก็มีค่ายฟื้นฟูจิตใจที่ช่วยให้ทหารกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของสังคม โดยไม่ถูกทอดทิ้ง ข้อมูลจากสำนักข่าวต่างประเทศระบุว่า ศูนย์เหล่านี้ช่วยลดอัตราการหย่าร้าง ลดปัญหาความรุนแรงในครอบครัว และยังช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายด้านการรักษาระยะยาวของรัฐ สำหรับประเทศไทย หากโครงการศูนย์พักผ่อนหย่อนใจเกิดขึ้นจริง มันจะไม่เพียงเป็นสถานที่สำหรับทหารเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความรับผิดชอบต่อผู้ที่ยืนอยู่แนวหน้า ในวันที่ประเทศต้องการที่สุด การดูแลหลังสงครามจึงไม่ใช่ภารกิจรอง แต่เป็นการลงทุนเพื่อความมั่นคงทางสังคม และอนาคตของชาติ เพราะสงครามอาจสร้างวีรบุรุษได้ แต่การเยียวยาเท่านั้นที่จะทำให้มนุษย์เหล่านั้นอยู่รอดต่อไปอย่างสมบูรณ์ หากคุณเห็นด้วยว่าการเยียวยาคือก้าวสำคัญของสังคม ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสารคดี และข่าววิเคราะห์ในประเด็นสำคัญ ที่เราจะนำมาเล่าให้คุณฟังในทุกวันครับ